ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 19 เมษายน 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์วันนี้อากาศตอนเช้าดีหน่อยเนาะ พรุ่งนี้ เราก็จะได้บวช พระอีก 5 เณร 4สำหรับเช้านี้ เราก็ ยินดีต้อนรับแม่ชีอีก3 คนเนาะ เข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เมื่อใด ยังมีกุลบุตรกุลธิดา ที่เห็นโทษเห็นภัย ของทุกข์ ของ วัฏสงสาร ก็จะ ยังมีกุลบุตรกุลธิดา เข้ามาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลาจิตใจตัวเองเนาะ ก็ถือว่า พุทธศาสนา ซึ่งเป็น ศาสนาที่ สุดยอด นะ เป็นศาสนาที่ ลึกซึ้งนะ ทำให้คนเป็นอริยะทำให้คนพ้นทุกข์ได้ เนาะ เมื่อนำธรรมะนั้นๆมาฝึกมาหัด มาขัดมาเกลานะ ไม่มีใคร ดลบันดาลไม่มีใคร ช่วยเหลือเราได้หรอก พระพุทธเจ้าพระองค์ก็เป็นเพียงผู้ชี้ทางเนาะ ส่วนการเดินทางเราต้องเดินเองเนาะ ทุกวันนี้เนาะ ศาสนาของเรา ก็ไม่เคย ที่จะเสื่อมหรอก มาดูวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แล้ว บวชทุกวัน บวชแทบทุกวัน นะ ปฏิบัติธรรมอยู่เนืองๆ บุคคลใด ที่เป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์เนาะ นี่นะ ธรรมะ ไม่เคยล้าสมัย ศาสนาไม่เสื่อมหรอกมีแต่จิตใจคนนั้นละเสื่อมเนาะ เสื่อมจากศีลเสื่อมจากความดี เนาะ เอะอะก็ฆ่ากันข่มขืนกันยิงกันฆ่ากัน เห็นแล้วก็ เป็นที่สลดสังเวชเนาะ กว่าจะพ่อแม่เลี้ยงเติบโตเติบใหญ่มาเป็นผู้เป็นคนได้ขนาดนี้ อะ เลือดตาแทบกระเด็น พอโตมาแล้วก็กลายเป็นสัตว์ นะ ที่ดุร้าย ใช้อารมณ์ธาตุอารมณ์เนาะ อารมณ์ชั่ววูบ อาจนำทุกข์มาให้ยาวนานเนาะ นี่ มันใช้สติไม่ต้องใช้สติอย่าใช้อารมณ์เนาะ ยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยเนาะ ทุกวันนี้ เศรษฐกิจ เขาว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนาะ ที่จริงเศรษฐกิจมันดีแต่คนเราไม่ค่อยดีเนาะ มีการต้มตุ๋นหลอกลวงกันเนี่ยคนขาดศีลขาดธรรม เดือดร้อนไปทั่วทุกหย่อมหญ้า นะ มีแต่ความโลภโมโทสัน อารมณ์รุนแรงอารมณ์โกรธรุนแรงแทงกันฆ่ากัน เห็นไหม ฆ่าคนแก่แล้วเอาไปโยนทิ้งน้ำก็มี เห็นไหม ผัวแทงเมียอย่างเงี้ยตายคาที่อย่างเงี้ย โอ้ยเนาะ นี่ เพราะอะไรล่ะเพราะใจคนเสื่อม เสื่อมจากศีลจากธรรม จะหาความดีจากที่ไหนล่ะ เมื่อใจดวงนี้ นะ เต็มไปด้วยอารมณ์ที่รุนแรงดุร้าย หลวงตาเคยพูดตลอดว่า ฝนถึงฝนจะตกทุกเม็ด กลายเป็นทองคำนะ ก็ไม่ให้คนมีความสุข ได้ดอก ถ้าใจนั้นขาดศีลขาดธรรมเนาะ เพราะฉะนั้นศีลธรรมต่างหาก ที่ควรค่าแก่การแสวงหา ที่ควรแก่การรักษา ธรรมะ อาจจะเกิดขึ้นสู่จิตสู่ใจของคนได้ นะ พวกเราก็ต้อง มาฝึกมาหัดตัวเองเนาะ ข่มใจตัวเองอย่าไปตามใจตัวเอง อย่าไปลุ่มหลงไหลตามสัญญาลมเนาะ ที่โลกขาดแคลนทุกวันนี้ก็ขาดแคลนน้ำใจนี่แหละนะ เพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ก็ พยายามเต็มที่หลวงตาก็พูดทุกวันนะ ได้โอกาส ไม่ว่าครูบาชายครูบาทุยอาจารย์แดงเนาะไม่ชีเจิ้น หรือหลายๆคน พวกเรา ก็พยายามนำธรรมะนำศีลนำธรรมให้กลับมา ไหลเข้าสู่ใจคนให้มากที่ได้มากที่สุดเนาะโลกก็จะเย็นลงที่สุดเนาะ ทุกวันนี้นะ พวกเราลืมตนลืมตัว นะ หลงเกิดลืมตายหลงสบายลืมทุกข์เนาะ ทุกวันนี้ การสอนก็เพี้ยนๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ ไม่นำเอาอานาปานสติไม่นำเอาข้อวัดปฏิบัติ มาเลยไม่พูดถึงเรื่องศีลเรื่องธรรมเลยเนาะ มีจะพูดถึงเรื่องของ จะ อะไรล่ะส่งเสริมแค่ไปเสีย 25,000 ก็ได้เป็นพระอรหันต์นะ พระโสดาบันยังเมาเหล้าอยู่เลยทุกวันนี้กูเห็นไลฟ์สด ผมยังไม่จัดอาบน้ำมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ก็บ้าบอคอแตกมากฮะ ทุกวันนี้เขาเรียกความเห็นวิปลาส นะโลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้า บ้าเป็นทาสอารมณ์นะ บ้าเป็นทาสความโลภบ้าเป็นความโกรธความหลงบ้าราคะบ้าตัณหา นะ แล้วจะอยู่กันยังไงล่ะเนาะ ขนาดขับรถอยู่แท้ๆมันก็ไปยิงกันฮะ โอ้ยเนาะ เอา ร้อยเกือบ200 ศพอ่ะสงกรานต์นะ น่าจะจัดทุกเดือนเนาะคนมันจะได้ลดลง <laughs> แปลกประหลาดมาก นะเขาไปเล่นน้ำกับไปแทงกันไปยิงกันเนาะเพราะอะไรล่ะ เพราะโทสะไงเพราะความโกรธนะ ความพยาบาท คู่อริว่างั้นไปเจอกันก็ซัดกัน เอากัดกันยังกับหมูกับหมา นะ เอาตามสบายเนาะ เพราะฉะนั้น พวกที่เห็นโทษเห็นภัยก็จะมาหลบภัยใน ศาสนาในธรรมะในคำสอนพระพุทธเจ้า นะ มองไปที่ไหนก็เห็นแต่ทุกข์นะ โอ้ยเนาะพูดแล้ว นะ ไม่รู้มันดีอะไรนักหนาฆ่ากันเนี่ย นะ เห็นแล้วก็อยากไปฆ่าเขาด้วย หมั่นไส้
ครับหลวงตาคำถามมาจากถ่ายทอดสดครับ จากคุณวิไลวรรณ น้อมกราบนมัสการเจ้าค่ะขอถามว่า ถูกไฟไหม้บ้านในบั้นปลายชีวิตเป็นเพราะเหตุใดคะ
อ๋อไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่า ฮะ ต้องดูนะ <laughs> สาเหตุของไฟไหม้บ้านเนาะ หลายสาเหตุนะ บางทีก็ไฟฟ้าลัดวงจร <laughs> ไฟช็อตอย่างเงี้ยเนาะ บางทีก็ คนจุดอย่างเงี้ยต้องไปถามพวกเจ้าหน้าที่ที่สืบสวนแล้วเนาะ ไฟไหม้บ้านเนาะ <laughs> อย่าไปโทษแต่นั่นเลย <laughs> นะ กูก็ขอแนะนำให้สร้างบ้านใหม่นะ ถ้าไฟไหม้บ้านเนาะ ส่วนเรื่องกรรมเนี่ยมันสลับซับซ้อนมันบรรยายกันไม่หมดหรอก ถ้าจะพูดเรื่องกรรมเก่ากรรมใหม่สารพัดนะ อย่าไปสนใจตัวนั้นเลยสนใจกรรมในปัจจุบันเนี่ยสนใจใจตัวเอง สนใจความคิดตัวเองที่มันไหลไปอยู่เนี่ยนะ เต็มไปด้วยความสงสัยไปนะจริงไหมล่ะ ไฟไหม้บ้านมันก็สาเหตุจากไฟฟ้าลัดวงจรเป็นส่วนมากนะ มีอะไรอีกไหม
ถามจากไลฟ์สดครับคุณวิชิตถามว่า มีกรรมหนักขนาดไหนครับที่ทำแล้วพอปฏิบัติจะทำให้เข้าสู่นิพพานยากหรือไม่สามารถนิพพานได้ครับ
กรรมพวกนี้มันก็บอกแล้วไงกรรมมันละเอียด อย่าไปสนใจเรื่องกรรมในอดีตเลยถ้าจะเข้านิพพานถ้าจะปฏิบัตินะ ก็ตัดทิ้งอ่ะสิ้นมันเลยอสัตมันเลย ฝึกอานาปานสติซุปเปอร์อานาปานสติเลย ให้มันอยู่ปัจจุบันตัดเข้าสู่กระแสทิ้งอดีตเห็นไหมทิ้งอดีตละกรรม เห็นไหม ทิ้งอดีตทิ้งอนาคตให้อยู่ปัจจุบันให้ได้ให้อยู่กับลมหายใจให้ได้ นะกรรมมวลหมู่ทั้งมวลเนี่ยมันก็จะหายไปเองอ่ะนะถ้าเราตัดเข้าไปสู่ปัจจุบันได้ นะ หลวงตาเคยพูดตลอดกรรมคือการกระทำกลับไปแก้ไม่ได้หรอกอย่าไปค้นหามันเลยกูมีกรรมเก่ากูมีกรรมอะไรสารพัดอย่างเงี้ยทิ้งมันเลย เรายังไม่ได้ฆ่าคนมากเท่ากับองคุลิมานหรอกอ่ะจริงไหม ตัดกระแสเข้าสู่เนี่ย อยู่ปัจจุบันทำให้ได้ อย่าไหลไปสู่อดีตอดีตนี่แหละเห็นไหมกรรมเก่าเห็นไหมมันคิดย้อนกลับไปแต่เรื่องไม่ดีเรื่องของกรรมเก่าก็ท้อสินี่แหละตัวขวางคืออดีตนี่แหละ อ่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ปัจจุบันอยู่ในลมเนี่ยอดีตผุดขึ้นมาก็ทิ้ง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 ออกไปก็หมดเองนั่นแหละ จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่ากรรมเก่ากรรมใหม่ทิ้งมันทั้งกรรมเก่ากรรมใหม่เนี่ยพัฒนากรรมจนสิ้นแห่งกรรมก็ได้เนี่ย จริงไหมล่ะนี่มันเป็นอย่างนี้
ครับคำถามจากคุณสันติครับ นั่งสมาธิดูใจแล้วความคิดมันไม่เกิดขึ้น ผมทำถูกไหมครับแต่ผมดูลมหายใจมันฟุ้งซ่านอยู่ตลอดไม่นิ่ง ต้องดูใจไปเรื่อยๆไหมครับ
<laughs> มึงก็ทำให้กูสับสนนะเนี่ย <laughs> ใจอะไรล่ะใจ ดูใจความคิดฟุ้งซ่านมันมีใจมีความคิดแล้วก็มีผู้ดูด้วยสามเลยนะมึงอ่ะ ทำให้กูสับสนด้วยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูลมดูความคิดนี่ดูลมดูความคิดไม่ต้องไปดูใจหรอก ความคิดนั่นแหละคือจิตสังขาร ส่วนตัวสติเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้ดูนะ นะมันจะมีใจอีกอยู่ที่ไหนล่ะ ถ้ามีใจเดี๋ยวมันก็ไปฝากไว้ไปรักคนนั้นไปเกลียดคนนี้อยู่เนาะมันเป็นสภาวะเฉยๆนะ เป็นนามเป็นนามอย่าไปสร้างมันขึ้นมา เนาะความคิดนี่แหละนะเขาเรียกว่าจิตตสังขาร เมื่อคืนนี้ก็ยังพูดเลยถ้ามันไม่คิดแล้ว มันจะฟุ้งซ่านได้ยังไงล่ะแหมเพราะฉะนั้นดูลมนะดูลมอยู่ในลมไม่ได้เนาะถูกต้องแล้วล่ะถ้ามันไม่คิดนั่นเมื่อมันไม่คิดมันก็สงบ ถ้ามันคิดอยู่มันจะสงบได้ยังไง มานั่งหลับตาคิดไปทั่วโน่นทั่วโลกนั่นแหละมันจะไปสงบหรืออย่างนั้นสงบก็สงบจากความคิดนี่แหละ อะ ถ้ามันคิดอยู่ไม่มีทางหรอกที่จะสงบ อะ เมื่อไหร่มันไม่คิดมันก็สงบเมื่อนั้นแหละจำไว้งั้นจะเรียกว่าสังขารุเบกขาญาณเลยสังขารสังขารเนี่ย สังขารก็หมายถึงความคิดนี่แหละ อุเบกขาก็หมายวางเฉยอยู่ญาณก็คือรู้เฉยเฉยอยู่เนี่ยรู้เฉยเฉยรู้ไหมรู้ซื่อๆนะ นี่เรียกว่า สงบจากสังขารสงบจากความคิดนี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ พวกเรา ดูลมเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรมเนาะดูลมดูความคิดพิชิตกิเลสนะนี่อานาปานสติเนาะ ขอให้พวกเราเอาอาศัยลมเป็นเครื่องอยู่เป็นวิหารธรรมเนาะ
มีคำถามครับหลวงตาครับ จากคุณกันพัศภูมิครับถามว่า ผมอยากถามว่า ไปตกปลาเพื่อทำกับข้าวมาถวายพระ บาปอยู่ที่คนทำไหมครับหรือต้องถวายแต่พืชผัก
พูดให้กูลำบากใจมากเลยนะ <laughs> นะ เหตุมันไม่ค่อยดีเนาะมันเป็นการเบียดเบียนนะเนาะ แต่ป่าบ้านปลายมันก็ดีนะเอามาถวายพระว่างั้น นี่สิ กูต้องแยกแยะแล้วล่ะ ปลานั้นมันไข่ไหมเบียดเบียนนะ มันไม่ดีนะต้นเหตุมันไม่ดีเนาะเหตุปัจจโยนะ เมื่อเหตุมันไม่ดีก็อย่าไปสร้างก็แล้วกัน อย่าไปตกมันเลยนะ อยู่ในตลาดเขาก็มีขายอยู่เนาะ ถ้าไม่มีเงินซื้อก็เก็บผักเก็บอะไรเนาะมาใส่บาตรมาถวายจังหันก็ได้เนาะ ขอให้เหตุมันเกิดที่ใจไม่ใช่วัตถุเนาะ ทานน้อยถ้าเต็มใจน้อมใจใส่ทานบาทหนึ่งมันก็ได้มหาศาลเหมือนกันแหละเนาะขอให้ตั้งอกตั้งใจทำเนาะไม่ใช่ทานเยอะๆจะได้บุญเยอะๆเนาะ ทานด้วยใจ นะทุกอย่างเกิดที่ใจจบที่ใจเนาะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าทานโน่นทานนี่หรอกทานใจทานตัวเองทานตัวเองปริจาคะบริจาคตัวเองไม่ได้เสียเงินสักบาทเนาะนี่เป็นทานที่ยิ่งใหญ่ วันนี้นะ หลวงตาก็อนุโมทนากับแม่ชีอีก3ท่านพรุ่งนี้ เราก็จะร่วม บวชพระ5 รูปเณร5 รูปเนาะ ก็ขออนุโมทนากับสาธุการกับเพื่อนๆที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพกับวัดป่าบ่อน้ำไปกินทุกๆบุญทุกๆอย่างเนาะก็ขออนุโมทนาสาธุการตั้งใจรับพรนะ ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิจังตุมหังคิปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดมรณโสยธามณิโชติระโสยธา อภิวานาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พลังสาธุ